เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า
อะไรเหรอคะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน น้าสีดาสั่งไว้ให้เอาไว้ให้น้องหนู แต่พี่ยุ่งๆก็เลยลืมซะสนิทเลย
น้องหนูคงเป็นคนที่ล้มเหลวที่สุดในโลก น้องหนูไม่รู้อะไร ไม่เคยรู้อะไรเลย ทำไมพี่เทพไม่เคยบอกน้องหนู ทำไมคะ
น้องหนูจากไปนานมาก แล้วตอนที่เจอกัน น้องหนูก็เหมือนจำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ น้องหนูจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยด้วยซ้ำ
แต่คิดมากนะ พี่เคยไปปรึกษาหมอตอนที่เจอน้องหนูครั้งแรก หมอบอกว่าตอนที่เกิดเรื่อง น้องหนูเด็กมาก คงจะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้ความทรงจำมันขาดหายไปช่วงหนึ่ง มันเป็นกลไกทางจิตของคนเรา ที่จะปกป้องตัวเองจากเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำ
แต่คุณแม่ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย ไม่เคยพูดถึงคุณพ่อเลยด้วยซ้ำ
อย่าคิดมากเลย วันนี้เราเหนื่อยกันมามากแล้วไปพักผ่อนก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
น้องหนูขอโทษพี่เทพนะคะ ขอโทษจริงๆ
ไม่ต้องขอโทษเลย นี่ น้องหนูไม่ได้ทำอะไรผิด อย่าโทษตัวเอง เรื่องมันผ่านไปแล้ว น้องหนูจำได้ คือเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว
เออ หนูชอบไหม
ชอบค่ะ
พ่อซื้อให้ใหม่ตัว นะ เอาสีได้ผมสีดำดีกว่า
คุณอเนก นี่ ที่คุณทิ้งลูกทิ้งฉันมาอยู่ที่นี่เพราะอีนางคนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่เห็นอยู่ตามตา
ผมบอกคุณแล้วไง ที่นี่มันเป็นบ้านเกิดของผม ผมอยากทำให้มันเจริญ
ไม่จริงฉันไม่เชื่อ คุณจำไว้นะถ้าคุณไม่ยอมกลับกับฉัน ฉันจะเอาลูกกลับบ้าน ไปลูกไปกับแม่ไปอยู่กับคุณแม่
คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมจะไม่ได้
ไม่ได้
ฉันจะพาลูกกลับบ้านลูกฉันคุณไปอยู่กับอีเมียน้อยนั่นสิ
ไม่ได้ผมไม่ให้คุณทำ
ไปกับคุณแม่ฉันไม่ยอม
อยู่กับพี่เทพ
กับแม่
ไม่ได
ไปกับ้แม่ลูก
คุณ
ไปอยู่กับคุณแม่
เทพหนูไม่ไป
ยายหนู
พ่อ
ยายหนู ยายหนู ยายหนูลูกสิลูก
ลูกพ่อ
ชุด
หนูเจ็บลูก
พาคุณหนูกลับบ้าน
ลูกพ่อ
เร็ว
ไอ้คุณจะเอาลูกไปไหน
คุณอย่ามายุ่งกับลูกฉัน อยากอยู่กับเมียน้อยอยู่ไปเลย
คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ต้องมายุ่งอยากอยู่กับมันก็อยู่ไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับลูก
คุณทำไม่ได้แบบนี้ลูกยังไม่ได้สติเลย
ฉันจะพาไปหาหมอไม่ต้องมายุ่งไปเลยไปอยู่กับมันเลย
คุณ
ไป รถ ออกรถ
หนูกลับมาหนูกลับมาลูกคุณเดี๋ยวลูกกลับมาเถอะคุณ
ยายหนู
ถ้าเธออยากให้ยายหนูกลับมา ห้ามรับสายเด็ดขาด
มีอะไร ทำไมถึงโทรมา
คุณแม่คะ คือหนูอยากรู้ว่า หนูเคยอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ถามทำไม คนที่นั่นน่ะเขาเป่าหูอะไรหนูมาทำไมหนูไม่เชื่อแม่
เปล่าค่ะ พวกเขาไม่เคยพูดอะไรทั้งนั้น หนูแค่อยากรู้ แล้วก็ อยากได้ยินจากปากคุณแม่ค่ะ
ไม่เคย ลูกไม่เคยไปอยู่ที่นั่น ไม่เคยเลย ทำไมวางหูล่ะ
ทำไมคุณแม่ต้องโกหกหนูด้วย
สนับสนุนโดย เดอะมอลล์ กรุ๊ป
ถ้าชาวบ้านเขาเต็มใจ ก็ไม่ผิดใช่ไหมครับ
ก็ใช่
ตอนพวกเราลำบาก คุณท่านก็ช่วยเหลือพวกเรา ตอนนี้คุณหนูลำบากให้พวกเราตอบแทนนะครับ
ขอบใจทุกคนนะ ขอบใจจริงๆ
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก